นะครับ หลายคนบอกว่าพี่ เอ่ออยากให้พี่มี จี พี เอส นะครับ ผมก็เลยจัดมาให้รับชมนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง ผมก็ยังใช้ไม่เป็นนะครับ เพราะว่า โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อุ้ยเป็นแผล <laughs> เรียบร้อยเป็นสิวขึ้นนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสนะครับ ได้ซื้อกล้องใหม่นะครับ เดี๋ยวยังถ่ายออกไม่หมด เพราะว่าจะลองแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ มาครับเพื่อนๆนะครับ ก็ตอนนี้เป็นหมวกกันน็อกผมนะครับ ผมได้ซื้อกล้อง GoPro แปด นะครับ มือสอง นะครับ หลายคนบอกว่าพี่ เอ่ออยากให้พี่มี จี พี เอส นะครับ ผมก็เลยจัดมาให้รับชมนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง ผมก็ยังใช้ไม่เป็นนะครับ เพราะว่าปกติแล้วผมใช้ของ GoPro สี่ ครับ GoPro สี่ เนี่ย มันไม่มี จี พี เอส แล้วมันเก่ามากๆ แล้วก็กล้องผมใช้เป็นสิบกว่าปีแล้วฮะ ผมก็เลย มาเปลี่ยนใหม่ตัวนี้แต่ซื้อมือสองนะครับ มูลค่า เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ เราจะได้ใส่เคสตัวนี้นะฮะ ใส่เคสแล้วก็ผมก็สั่งอะแดปเตอร์นะครับเขาไม่มีนะอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยตัวที่เสียบไมค์ตัวนี้นะครับ สองพัน บาท นะครับไอตัวนี้เคสก็น่าจะประมาณไม่แน่ใจสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยครับไม่แน่ใจอะแดปเตอร์ สองพัน ครับ แล้วก็สายไมค์ใช้ของ GoPro สี่ เหมือนเดิมนะครับ โดยผมจะต่อม้วนนะครับ ม้วนนี่ก็คือทำ ขำๆก่อนม้วนประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ยัดไมค์ลงไปใต้หมวกนะครับ ใต้หมวกตรงนี้เลยนะครับ ยัดไมค์ไว้คุยนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาลองแค่ อ่า จี พี เอส นะครับ ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า โดยการขี่รถลีดรถป๊อปนั่นเองนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวลองลองดูครับ เพราะว่าอยากจะลองแต่ผมต้องบอกว่าพื้นที่บ้านผมเนี่ยนะครับ มัน จี พี เอส มันมันมันน้อยกว่าปกตินะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุอะไร เพราะว่าจะอาจจะเป็นบนเขาหรือว่าถนนไม่เรียบไม่รู้นะฮะ นะฮะก็เดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วก็ผมซื้อกล้องมาประมาณสามตัวครับนี่ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายตัวอื่นให้ดู แต่ ผมจะมาทดลองตัวนี้ก่อนว่ามันเป็นไง ถ้ามันดีหรือว่าขึ้นได้เนี่ย มันต้องไปเคลียร์อะไรในแอปก่อน ผมก็ซึ่งผมเล่นไม่เป็นเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวฝึกไปพร้อมกันนี่แหละนะครับ แล้วก็ถ้ามันได้เนี่ยก็จะมี จี พี เอส ให้บางคลิปนะครับ คลิปไหนที่จำเป็นที่จะใส่ จี พี เอส เดี๋ยวก็จะใส่ให้นะครับ เพราะว่ามันยุ่งยากในการตัดต่ออีกทีนึงนะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยว โยนไปในกล้องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ กดอัดอีกทีนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าแต่ต้องมาดูว่า จี พี เอส คันนี้วิ่งได้เท่าไหร่รถลีดคันนี้นะครับ ก็ไม่ได้เซตนะครับ เพราะว่าผมไปยุ่งคาบูมันฮะ คาบูไม่ค่อยดีนะฮะ คาบูตัวนี้นะครับ ไม่ได้ล้างอะไรเลยนะ คาบูไม่ค่อยดีนี่เลอะน้ำมันหมดนะฮะ คาบูรั่วฮะ แล้วก็ผมไป ขยับลูกร้อยนิดนึง มันก็เลยมีปัญหานิดนึงครับ จนวันนั้นผมขี่น้ำมันลงไม่ทันลูกสูบติดไปรอบนึงก็ทำให้รถมีปัญหานิดนึงลูกสูบติดไปรอบครับรถความแรงหายไปนิดนึงเลยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไม่ขี่กันนะครับ ผมน้ำหนักเก้าสิบสี่ขี่รถห้าสิบซีซีนะครับนะ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะขี่ได้ไม่มากครับ เพราะว่า ต้องรอจูนคาบูใหม่ นะครับแล้วก็เปลี่ยนโช้คหน้าช่วงล่างก็ไม่ค่อยดีนะครับผมซื้อโช้คหน้าไป สี่พันห้าร้อย นะครับยังไม่ได้ใส่นะฮะเดี๋ยวรอไปใส่ของ แซด เอ็กซ์ อะครับสีดำนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเซตโช้คหลังเดี๋ยวก็เปลี่ยนลูกสูบใหม่สักลูกก็น่าจะโอเคขึ้นนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวไป ขี่กันฮะว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมก็ลองขี่เหมือนกัน โอเคครับวัยรุ่นนะครับนี่ก็กล้องผมเนาะ มาใช้ก็ไม่ค่อยจะเป็นนะนะ ไอเราก็คนยุคเก่าละปัง เขาออก GoPro GoPro ห้า GoPro หก GoPro เจ็ด GoPro แปดเพิ่งมาซื้อซื้อมือสองให้ด้วย แล้วก็ซื้อมือสิบเออ GoPro สิบไปอีกตัวนึงนะครับ เดี๋ยวลองใส่ก่อนเนี่ย ไมค์ตัวนี้เหมือนจะพังแล้วนะเดี๋ยวต้องหาซื้อใหม่อีกตัวหนึ่ง นะยัดไมค์เข้าไปแล้วก็ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องนะครับคันนี้จอดนะครับคันนี้จะเป็นสายพวกนี้ฮะมันจะเป็นสายปลดนะฮะเนี่ยรถลีดเป็นสายปลดน้ำมันนะฮะเพราะว่าคาบูผมรั่วฮะเวลาจอดปุ๊บน้ำมันรั่วนะฮะเดี๋ยวอาจจะรั่วนะครับเดี๋ยวผมต่อสายก่อนมันเหมือนสายของเขาเรียกว่าสายของ เอ่อสายดิสหน้าครับที่รถแข่งเขาใช้นะครับ เดี๋ยวผมต่อก็ปุ๊บอ่าถ้าต่อปุ๊บน้ำมันก็จะเดินรั่วไหม อ่าไม่รั่วโอเคเดี๋ยวสตาร์ท นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเออต้องต้องเขย่าถังครับผม รถผมเป็น อี ยี่สิบอะครับ ต้องเขย่าถัง ให้ออโต้ลูปมันเข้ากันก่อน ไม่รู้ว่าน้ำมันหมดยังวะเดี๋ยวหาดู แป๊บหนึ่งมีไหมฮะพอไปไหม ก็พอไปนิดหนึ่งนะฮะ กลัวมันหมดเหมือนกันนะ หรือว่าผมจะเติมก่อนดีวะ ปวดหัวน้ำมันแล้ว มันก็พอมีนะฮะแต่เติมน่าจะปลอดภัยกว่าเดี๋ยวขอเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะฮะอาจจะช้านิดหนึ่ง เติมน้ำมันแป๊บหนึ่งเอ่อ อี ยี่สิบอยู่ตรงนี้ โอ้ซื้อมาเต็มนี่เลยฮะไม่รู้ว่าค่าน้ำมันจะระเหยไปยัง นะครับ เดี๋ยวขอเดี๋ยวอาจจะตัดคลิปไปนะครับเพราะมันอาจจะนานหน่อยนะครับคราวนี้ อ่าในนี้สี่ลิตรนะฮะ ผมต้องเติมมันต้อง ระบุน้ำมันนะฮะ ก็ต้องสมผสมกับออโต้ลูปอีกทีหนึ่ง เติมไปครับ ขี่สองสามครั้งก็สิบลิตรครับเปลืองน้ำมันชิบหายเลย <laughs> เปลืองจริงนะ ยี่สิบน้ำมันค่อนข้างเย็นนิดนึงนะครับก็มุมกล้องเดี๋ยวก็เป็นกล้องใหม่นะฮะก็อาจจะมี passion ทำคลิปนิดนึงนะฮะ แล้วก็ใส่ auto lube นะครับมือผมเปื้อนละผมคลิปแบบว่าไม่อยากให้มือเปื้อนอยู่ด้วย นะฮะอันนี้คือความลำบากของสองทีเลยฮะ ความลำบากอันชัดเจน นะฮะ ชัดเจนเลย เติมนะครับก็อาจจะใส่นิดนึงเยอะไปหน่อย หนึ่งฝาเท่ากับสิบนะครับเราใส่ไปสี่ สี่ก็เดี๋ยวขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะฮะสี่ลิตรสี่ลิตร หนึ่งลิตรใส่สามฝา สามฝาคูณสี่ สิบสอง ใช่ไหมอ่า อ่าใส่ไป หนึ่งลิตร สองลิตร สามลิตร สี่ลิตรโอเค นะฮะก็ใช้ Autolube ของยามาฮ่าครับ ก็ลองดูว่ามันจะดีหรือเปล่าปกติผมใช้ปตทนะ อ่าแล้วก็เนี่ยครับความลำบากของมันเริ่มมาละ <laughs> ความลำบากของมันเริ่มมาละ แล้วก็ยังไงต่อ ใส่ไปตรงนี้โอ้โห ลำบากเทนะฮะแท้ทูเลยนะฮะ เขย่าก่อน ให้น้ำมันเข้ากัน เขย่าเสร็จไปเติมในนี้ต่อ น้ำมันจะออกสีฟ้าเพราะออโต้ลูปเป็นสีฟ้า โอ้ยล้นไอ้สัตว์ เนี่ยฮะจะขี่ทีก็อย่างแบบเนี้ยครับ หาเติมยากด้วยบ้านผมไอ้ยี่สิบกับ อี แปดห้าเนี่ย ปั๊มห่างบ้านผมไปสิบห้ากิโลอ่ะ เดี๋ยวเปิดปั๊มหน้าบ้านนี่ไหมปั๊มเล็กอะปั๊มหลอดอะ ขาย อี สิบกับ อี แปดห้านะ ใครจะมาเติมบ้างฮะถ้ามีคนมาเติมนี่อาจจะ อาจจะได้ทำอะแต่ถ้ามีคนไปเติมก็ทำก็ไม่คุ้มอะ โอเคฝากไว้แป๊บหนึ่ง อ่ามือเปิดน้ำมันหมดอะ เดี๋ยวขอสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะครับ Autolube อาจจะค้างเยอะหนึ่ง โอ้โห โอเค ประมาณนี้เนาะ โอ้ยดับ โอ้โห ควันเต็มควันเต็ม ถ้าคนตัวเล็กขี่มันมันไวนะฮะผมไอ้ตัวใหญ่ ขี่อาจจะไม่ไว ไอ้ดูขี่ได้อย่างไวนะรถคันนี้นะไอ้เราตัวใหญ่ เพราะ จี พี เอส บ้านผมนั้นมันเพี้ยนนะ ลอง GoPro ใหม่ฮะ เออกะลูกดันได้ยาวเลยแช่ได้ยาวเลยเนี่ย โอ้ นึกว่าจะไม่รอด แล้ว หม้อน้ำก่อน <laughs> เครื่องยังไม่ร้อน <laughs> โอเคประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมไปหาซื้อที่รัดท่อด้วย อ้าวรถชนเลยเนี่ย รถชนด้วยครับ ใช่เปล่า อะไรวะน่ะ โอ้เสียชีวิตไปน่ะ ชิบหายแล้วภาพติดตายสัตว์ นิ่งเลยฮะ ชนกับอะไรอ่ะ นิ่งเลยครับท่านผู้ชม กลับแล้วครับเดี๋ยวกลับแล้วครับเดี๋ยวไปดูว่า GPS มันจะขึ้นหรือเปล่า นะฮะ น้ำมันน่าจะหนาว่ะ เพราะว่าผมจูนรถที่เชียงรายอะครับแล้วก็มาขี่บ้านผมเนี่ยคือมันเป็นเขานะครับบ้านผมอะ น้ำมันอาจจะหนาเลยวิ่งแบบอืดๆนิดนึงอะ มาโอเคเดี๋ยวถึงบ้านแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะจะเป็นยังไง โอ้น้ำมันล้นจริงๆด้วยนี่ไงนั่นไงรั่วอะไรไงเห็นไหม ผมว่าแล้วรถอืดๆเนี่ยเนี่ยคาบูผมพังไง รถเลยไม่ค่อยจะวิ่ง ต้องเคาะเคาะ นะครับใครที่ลูกลอยค้างจะเป็นแบบเนี้ย เคาะไป นะฮะ เออคือคือลูกลอยนี่มันตัดมาหนึ่งข้างครับมันก็เลยมีปัญหานิดนึงนะฮะ เนี่ยฮะรั่วนะครับเดี๋ยวผมต้องซื้อคาบูใหม่มาลองอีกทีตอนนี้รถอาจจะวิ่งไม่เต็มเต็มร้อยครับ เดี๋ยวไล่น้ำมันเก่ากัน เนี่ยฮะแล้วน้ำมันจะท่วมนะครับ เนี่ยฮะน้ำมันท่วมแล้ว รั่วมั้งเนี่ย มันรั่วฮะ นี่ฮะ มีปัญหานิดหนึ่งน้ำมันรั่ว เออนี่น่าจะคายด้วย โอเค ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวผมดู GPS แป๊บหนึ่ง อ่า